ไม่อยากใจวิเวกแล้วเขาอยากให้ so hot so cool so happy
ครับ วันนี้วันเกิดพี่กุ้งนะครับ เรามา อวยพรวันเกิด
เฮ้ยเฮอโทรศัพท์
บอสครับบิ๊กบอสอวยพรวันเกิดนะครับ
ตอนโพสต์เนี่ยที่บอกไปสมุยที่บอกไอ้พวกยึดติดกับอดีต เราความอะไรเอาอดีตขึ้นมา
อวยพรไปแล้วในเฟซบุ๊ก
อวยพรไปแล้ว
ก็ไปถ่ายใน Facebook เอาดิ
อวยพรไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ เฮ้ย สุขสันต์วันเกิดปีนี้ ขอให้ มึงได้อย่างที่มึงอยากได้อะไรนะ ขาวหมวยตัวเล็ก ดัดฟัน
มันมีสเปคนี่อยู่พี่ผมเคยที่บอกว่าหมอดูหมอดูอ่ะจำไม่ได้ไปเปิดย้อนหาดูหาไม่เจอ
ขอให้มึงได้ขาวขอให้มึงได้สเปคเดียวกับไอ้นบ
เฮ้ยพูดนี้
นี่
ตายเลย
อวยพรให้กั๊กหน่อยครับ
เอ่อไม่รู้ว่าจะอวยพรอะไรก็ Happy Birthday ละกัน
ทีละคนทีละคน เลขาคน นามอายุเลขาอวยพรหน่อยครับ
ปืนยิงมันเลย
อ่ามองเลอวยพรให้กั๊กหน่อย
ได้ห้ามตด
มองมองกล้องเลยนะตอน
แม่งมุกอย่างนี้นี่เอง
พออะไรดีอะ
มุกอย่างนี้นี่เอง
ลำลำรวยๆรวยๆเฮงๆเว้ย
นี่มันได้ผู้ชายห้องนี้นี่เอง
ใช้ใจที่
บัง
หมูมันนุ่ม มันนุ่มพูดก็ผิดนะ
บังรู้ตัวหรือเปล่าว่าผมแอบ
ขอให้มีความสุข ขอให้มีเมียเยอะเหมือนบัง
เฮ้ยเฮ้ยขอให้มีเมียเยอะเหมือนบัง
สวยแล้ว
เฟซบังไปด้วย
บังสวยแล้ว
เอาละวิดีโอ
ของบังมีโควต้า
เอ้า เมียเมียของกุ้งอวยพรหน่อย
ไอ้สัส
เขินไอ้เหี้ยเขินเขิน
มึงเป็นอสุจิที่แข็งแรงที่สุด
เขินเขิน
ไอโม
กูเนี่ย
พ่อมันตาย
พ่อดิ
ให้พี่กุ้งแข็งแรง ใหญ่พูด
เอาพระรามสอง อวยพรหน่อย
ขอพูดเลย
เต้นเหรอ
ขอบุหรี่หน่อย
เต้น เต้นเต้นเต้น เร็วเร็ว
ไฟมันจะใหญ่มากเลยนะตอน
ส่งยายป่านนี้ยายน้ำเต็ม
ถ้าพี่ไม่ว่างอ่ะ ให้ผมไปส่งยายพี่แทนบ้างก็ได้
อ่ะกุญแจ
ขอให้พี่ได้เมียหัวนมชมพูแบบผม ดื้อ
เดินดื้อ
เอ็ก เอ็ก
ไอ้เหี้ย
เราจะอ้วนด้วย
อ่ะเคเค
มันดี
มีความสุข
เอ้าคนคนเอ้ยกุ้งคนคนสุดท้าย ขอตูมหน้าหน่อย
กลับมานั่งไปรวมใหม่แล้ว
ขอให้พี่กุ้งมีความสุขเยอะๆนะครับ
เอาดีๆเอาดี
ทำอะไรก็ ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวย นะครับ มีเดวิลขับสักคันสักทีนะครับ
น้องบอกขอให้ได้ผัวหน้าตาเหมือนผม
ไอคนเล่นแม่งโคตรเห่อโทรศัพท์เลย
เฮ้ยวิดีโอกูถ่ายประจำเวลาไปไหนอะ
รอบถ่าย
ไฟมันจะใหญ่มากเลยนะตั้ม
ต้องย่อพี่
ไฟมันจะใหญ่มากถ้าใช้กล้องหลังอ่ะ นี่กี่นาทีก็ไม่แล้ว
สามนาทีแล้วพี่
หนึ่งกิกอ่ะ
เอ้า
ขอบคุณครับ อยากผอมครับ ตอนนี้ม้าแพงครับซื้อม้าไม่ก็ได้ครับ แล้วมึงจะผอม
หมูแทน